รูปมันก็อยู่ในนี้หมดเลย เสียดายเหมือนกัน ถ้า จะไม่มีรูปมัน
เราคิดว่าปัญหาก็ยังเหมือนเดิมนะ หมายถึงว่า
หนึ่ง สอง
มันเป็นเรื่องแค่แบบความกังวลในการจะไปใช้ชีวิตจริงๆในโลกของการทำสื่อหรืออะไรแบบเนี้ยฉันจะมีงานไหม เอ่อจะเข้าจะจะฉายหนังจะต้องทำช่องทางแบบไหนหรืออะไรแบบเนี้ยอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าที่ไม่ค่อยเป็นหนังมากเพราะว่า
หลังเปิดสายรับฟังปัญหาของนักศึกษาวิชาภาพยนตร์จบใหม่กว่า
เรา
ยี่สิบ คน ในวงสนทนาออนไลน์ Quarantine Talk ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผู้กำกับฝีมือดี นวพล ธำรงรัตนฤทธิ์ คือการที่เด็กจบใหม่ต้องเจอกับปัญหาคลาสสิก ว่าจะเข้าสู่โลกการทำงานจริงได้อย่างไร ยิ่งเป็นในภาวะที่วงการหนังและละครกำลังชะงักงันจากมาตรการล็อกดาวน์ ก็ทำให้ตำแหน่งงานยิ่งน้อยลงไปอีก แนวคิดว่านอกจากการสอนในเชิงเทคนิคแล้ว สิ่งที่จำเป็นต้องเพิ่มให้นักเรียนหนังยุคนี้ คือความรู้ด้านโครงสร้างของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย เช่น การสมัครเข้าทำงานกับสตูดิโอและโปรดักชันเฮาส์ในตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อหรือเขียนบท มีทางเลือกอะไรบ้าง และควรเริ่มจากจุดไหน ถ้าจะทำงานในวงการภาพยนตร์
จากการทำ Quarantine Talk มาเนี่ยชอบ part ไหนประเด็นไหนมากที่สุดที่เราทำมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีหรือว่าเราแบบ มันเป็นความรู้ใหม่ๆจากคนใหม่ๆที่เราได้คุยได้จอยกันเนี่ยครับ
อืม จริงๆส่วนใหญ่จริงๆก็เกือบหมดนะฮะเพราะจริงๆคนที่เราเลือกไปคุยคือคนที่มีความรู้ที่เราไม่มี หรือว่าวิชาความรู้ของการเรียนหนังแต่ละคนมีเกือบๆจะเท่ากันแหละแต่ว่าวิชาการจัดการชีวิตจริงในการทำงานหลังจากเรียนจบอะไรอย่างงี้มากกว่าที่อาจจะยังขาดอยู่ เราว่าจริงๆมันสามารถตั้งวิชานี้ขึ้นมาได้ในคณะเรียนหนังได้เลยด้วยซ้ำว่า คือเราคำถามมันจะแบบผมทำอันนี้ได้ฉันทำอันนี้แล้วแล้วแต่ไม่รู้มันจะยังไงต่อเหมือนกันควรจะไปที่ไหนอะไรแบบเนี้ยเราว่าเป็นเรื่อง management ล้วนๆเลยเป็นเรื่องแบบความเข้าใจในอาชีพ มากๆอะไรเงี้ย
ใช่มันเหมือนหายไปทั้งปีเลยนะเว้ย
นอกจากการทำ Quarantine Talk แล้ว นวพลยังผุดโปรเจกต์ Watch from Home ฉายหนังแบบวิดีโอ on Demand หารายได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพียงหนึ่งเดือนได้เงินจากการฉายหนัง หกหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยนำไปซื้อของใช้จำเป็นบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆซึ่งโปรเจกต์นี้ถือว่าได้ประโยชน์สองต่อ เพราะยังเป็นการสำรวจตลาดออนไลน์ โดยเริ่มจากกลุ่มคนดูหนังอิสระ ว่าคนไทยพร้อมจะดูหนังผ่านสตรีมมิ่งแบบเต็มตัวแล้วหรือไม่ และคนทำหนังเองจะสามารถหารายได้จากการฉายหนังออนไลน์ได้มากน้อยเพียงใดอีกด้วย
การที่ฉายโรงอ่ะมันไม่มีเพดานของรายได้ สมมุติสมมุติถ้าเกิดคุณแบบหนังคุณดีมากๆมันสามารถแบบได้เงินมหาศาลใช่ไหมแต่ว่าการที่ลงสตรีมมิ่งคือเหมือนกับอาจจะ ก็อาจจะได้เงินเลยแต่ว่ามันก็มีเพดานของมันนะว่าเขาอาจจะซื้อไม่เกินเท่านี้บาทอะไรแบบนี้ครับคราวนี้มันอยู่ที่ตัวคนทำว่าเห็นหนังตัวเองเป็นประมาณไหนอะไรแบบนี้ แต่การที่มันชัดขึ้นสำหรับเรามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบไปลบล้างความดูหนังโรง เพียงแต่ว่าอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจมากขึ้นนิดนึง หมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเขาอยากถ้าเกิดหนังเรื่องนั้นไม่ใช่แบบ คือพวกอเวนเจอร์มันคนมันต้องดูในโรงอยู่แล้วแหละอะไรก็ตามหรือพวกแบบหนังมาเวลหรือว่าหนังแอคชั่นมันต้องดูในโรงอยู่แล้ว ผมว่ามันจะมีผลกับพวกหนังกลางๆมากกว่าประเภทแบบเอ๊หนังดราม่าหรือหนังรักหรือหนังอะไรแบบนี้ที่มีความก้ำกึ่งว่า เราต้องดูโรงหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่การกักตัวอยู่บ้านไม่สามารถออกกองได้ทำให้ตอนนี้งานถ่ายโฆษณาที่เป็นอีกช่องทางรายได้หลักของผู้กำกับสุดแนวคนนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อน หากก็เป็นจังหวะให้เริ่มเก็บข้อมูลเพื่อใช้สำหรับทำหนังเรื่องต่อไป ซึ่งคาดว่าจะวางกำหนดถ่ายทำได้ในปีหน้า กวินภพ พันธุฤกษ์ ไทย พี บี เอส รายงาน